เอาจริงนะมาพูดการเลือกตั้งเนาะเอาสักหน่อยนะคะ นายกอนุทินเนี่ย ติดกระแส ทำตาม กับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันชาวบ้านประชาชนหวังปกป้อง ประเทศไทยเนาะเขตแดนนะคะยึดติดมาแล้วไม่คืนนะคะยกเลิก MOU สร้างกำแพงนะคะแล้วก็ปกป้องประเทศไทยอันนี้แหละเพิ่นได้เต็มเต็มบอกตรงๆถามว่านายกรุ่นใดรุ่นใดก็ว่าผู้ใดเป็นคนประชาชนอย่างเฮาก็ทำมาหากินเองนั่นแหละพี่น้องค่ะถามว่ายายมักบ่ เนาะ ถ้าทำได้อย่างที่ปากพูดเพราะว่านโยบายแต่ละคนเขาก็มีทุกครั้งแหละเวลาเลือกตั้งนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็แค่หนึ่งสมัยนะคะณขณะนี้เขาได้เพราะได้ใจประชาชนคือ1ทหาร2ปกป้องชาติ3สร้างกำแพง4ยกเลิก MOU อันนี้คือความหมายในใจว่าผู้ใดปกป้องชาตินะผู้ใดสร้างกำแพงประชาชนก็เอาคนนั้นอันนี้คิดแบบง่ายๆภาษาบ้านๆพี่น้องบ่ได้เข้าข้างผู้ใดนะคะจริงๆจากใจแล้วถามออกมาเมื่อเช้ามีคำถามว่า ทำไมนะคะคำว่า112ค่อยก็บ่ค่อยเข้าใจความหมายหรอกแต่ทีนี้เวลาหาเสียงกันเนาะเวลาหาเสียงกันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าประชาชนถามว่าทำไมต้อง อะไรนะยกเลิก เนาะสถาบันนู่นนี่นั่นคำตอบของเขาก็ชัดเจนอันนั้นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ประเทศไทยก็ย่อมอยู่ในภายใต้ พระมหากษัตริย์เนาะอันนี้มุมมองของบ้านๆนะคะมาเล่าสู่กันฟังไม่ได้ที่จะมาแบ่งแยกนะยายจ๋ามองว่า ในเมื่อเคารพการตัดสินใจของประชาชนเลือกแล้วก็ให้เขาทำงานไปผ่าน4 ปีก็เอาผลงานขึ้นมาสู้กันใหม่นะคะก็มาดูกันแต่ละ รุ่นเนาะแต่ละสมัยว่าใครจะทำได้ยังไงนะคะเหมือนครั้งที่แล้วเนาะพรรคส้มได้ในเมื่อเป็นเสียงของประชาชนที่ชนะขาด แล้วไปเลือกกันเองในสภายายจ๋าก็ไม่เห็นด้วยเพราะนี่คือเราประชาชนเราต้องมาดูกันก่อนว่าในช่วงจังหวะ4 ปีเขาจะบริหารอะไรได้ยังไงยังไงอันนั้นคือไปตามขั้นตอนเนาะสมัยก่อนโบอยู่ในโลกออนไลน์ก็บ่รู้เรื่องหรอกแต่ณปัจจุบันพอเข้ามาอยู่ตรงนี้เราก็มาคิดตามภาษาบ้านๆแต่บ่ได้มาทะเลาะกับมูเจ้าเด้อขอบคุณคำอธิบายทุกเรื่องราว ผู้ใดเป็นพวกเขาก็สู้ทำงานหาเงิน ซื้อข้าวกินเองคือเก่าล่ะพี่น้อง นะว่าเรื่องกินยายจ๋าก็มองว่ากินกันเบิดนั่นแหละแต่คนใดที่กินแล้วถึงประชาชนรากหญ้าอันนี้แหละ ถึงได้อยู่โอ้บ่อยากว่าว่ะ เนาะแต่ก่อนนะคะผ่านมาแล้ว ให้มันผ่านไป อ่ะดูผลงานกันต่อไปพี่น้องค่ะ